สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมจะมารีวิว เฟอร์นิเจอร์นะฮะ อืมเฟอร์นิเจอร์อ่า มันไม่ได้อยู่แถวๆนี้ใช่ไหมล่ะ เนี่ย มันอยู่นี่ อืมผมจะมารีวิวอันนี้ก่อนนะฮะ แล้วมันมีเงินด้วยเหรอ <laughs> จ่ายตังค์ได้ มันเป็นเหรียญตังค์ก็ได้นะแต่ผม แจกไว้ ไว้ในข้างล่างคลิปนะ ใต้คลิปเลย โอ้โคตรสมจริงอะครับทุกคน โคตรสมจริงอะโอ้ยอุ้ยเพิ่มพลังด้วยนะคุณ เพิ่มเพิ่มการวิ่งด้วย โอ้โห โคตรดีอะแนะนำเลยทุกคน โหลด จริงๆมันไม่ใช่อันที่ผมจะรีวิวนี้นะผมจะมารีวิวพวกนี้ อืม โอเค โอเค อ่ะ เออนี่ก็คือเต็นท์นะ อันนี้คือคือแบบเรานั่งนะเนี่ยทุกคน คือแบบเรานั่งเดี๋ยวผมทำให้ดูนิดนึงปรับไว้ให้ดูก็นะ เออไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วนี่ ถูกแล้ว หน้าจอ เนี่ยทุกคนคือเรานั่งอยู่นะฮะทุกคน อ่ะปรับเป็นเหมือนเดิมมัน ก็กดออกก็ตรงนี้ อืมมันจะกดตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมทุกคน กดไม่ได้แต่ กดกดตรงกระโดดนะทุกคน ออกแล้ว แล้วก็คอมพิวเตอร์ ทำไมทำไมทำไมผมเป็น ผมเป็นชีวิตจริงอะ ฮึ ประเด็นประเด็นประเด็นนะคุณ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เออโอเค มันเป็นอมตะแล้วทุกคนก็ เล่นได้นะทุกคนเป็นหนึ่ง เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่นได้ แป๊บเดียวตายทีแค่ทีเดียวตายเลยอะ อันนี้ก็คือ เก้าอี้นะ เออเก้าอี้ เออ อันนี้ก็ คิดว่าอันนี้เป็นที่เก็บของนะทุกคน ที่เก็บของ อืม ทุกคนมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อืมเดี๋ยวคิดแล้วกัน อันนี้ก็ ก็คือเรานั่งอยู่นะ เรานั่งอยู่ อืม โอเค แนะนำโหลดเลย อันนี้มันแบบมันจะขยับได้นะทุกคนดูนะ อ่านะ <laughs> ฮะ ก็ เนี่ยเนี่ยขยับได้ ก็กด ชิปอ่ะทุกคนกดชิป แล้วก็มันคือใบพัดหรือเปล่าไม่รู้แหละไม่ใช่ อืม มันมันไม่เป่าให้ มันคือที่บาร์บีคิวหรือเปล่าไม่รู้แหละ แล้วก็ อืม ที่ใส่อะไรอ่ะลองดูดิ มันคืออะไร อันนี้ก็เหมือนกัน อืมเหลือแค่นี้แหละ
Oh, hello.
เฮ้ยนี่อะไรวะ
Oh. Hello.
กวาง กวางเรนเดียร์ เฮ้ย หรือว่าเป็นเบน ถูกถูกเปลี่ยนหรือเปล่า อันนี้คือลา อันนี้คือลา อันนี้คือวิลเลจเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ที่ที่แบบเล่ร่อนไง เออ นี่มันก็เครื่องซักผ้าก็จิ๋วหลิวเนี่ยอุ้ยน่ารัก โห เสียงไม่โคตรดัง โอ้โห อันนี้ก็คือกาแฟนะทุกคน ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เลย ใช้ยังไงไม่ได้ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ จากคลิปนี้ก็บ๊ายบาย